สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางคำน้อย วิชา เป๋นหัวหน้าคณะซอคำน้อยศิลปินปราชญ์ท้องถิ่นของเมืองพะเยาเฮานะเจ้า ข้าเจ้าอยู่บ้านห้วยเจริญราษฎร์ ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เจ้าเป๋นหัวหน้าคณะมาได้หลายสิบปี๋เจ้า แต่ชอบจะสืบสานตังวัฒนธรรมล้านนา กำเมือง กำอู้กำเมือง ซอกำเมืองของเฮา หื้อละอ่อนสืบสานไป เพราะว่าแหมสักหน้อยละอ่อนจะมีหลงไปตังตี้อื่น แล้วจะบ่ฟื้นฟูของก๋านจ้อยซอศิลปะ ปี่สะล้อซอซึงของบ้านเฮาเมืองเหนือเฮา เจียงใหม่ ลำปาง เจียงฮาย พะเยาเฮา แป้ น่าน มีหมดนะเจ้า จ้างปี่จ้างซอ แต่ละคณะแต่ละกลุ่มบ่เหมือนกั๋น แต่เจ้าขอกลุ่มเยาวชนละอ่อนน้องๆ ลูกหลาน ขอหื้อสืบสานได้ทุกหมู่บ้านตำบล ถ้ายินดีจะหื้อสอนปี่ สอนซึง สอนซอ ฟ้อน ก็ไปตี้บ้านแม่คำน้อยศิลปินปราชญ์ท้องถิ่นเมืองพะเยา ตี้บ้านห้วยเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ เจ้ายินดีฮับสอนละอ่อนไปหลายรุ่นหลายสมัย โดยบ่คิดก้าใดๆ ทั้งสิ้นนะเจ้า ไปกิ๋นไปนอนได้สบาย ตี้กิ๋นตี้อยู่บ่ได้เจ้าน้ำซื้อข้าวกิ๋น แม่คำน้อยยอมฮับทุกรุ่นทุกวัยนะเจ้า จะดัดละอ่อนฮ้ายหื้อกลายเป๋นดี จะเอามาฝึกจ้อยซอปี่ขลุ่ย หื้อหลีกเว้นก๋านยาเสพติดและสิ่งเลวร้ายอื่นๆ หื้อป้อแม่ท่านผู้ปกครอง ถ้าหื้อละอ่อนก้าวหน้ามา เข้าหาแม่คำน้อย แม่ครูคนนี้จะสบายใจ๋นะเจ้า ละอ่อนจะมีความสามารถพิเศษ จะไปเข้าโรงเรียนไหนก็จ้าง จะไปตี้ไหนก็จ้าง จะอิ่มต๊อง จะสบายใจ๋นะเจ้า เมื่อวิชาอาชีพตั๋วนี้ประกอบติดตั๋วไป คือความสามารถพิเศษ ขอเจิญเยาวชน กลุ่มลูกๆ หลานๆ จะไปลืมเสียงปี่เสียงซอนะเจ้า เสียงนี้คือเสียงสวรรค์ เจ้าก็คำน้อยศิลปิน ก็มีแค่นี้ จะฝากกับป้อแม่ปี้น้องและลูกหลานเยาวชน สวัสดีเจ้า